ถ่ายแล้ว
วันนี้เราอยู่ที่ ไหน
ที่เกษตรบ้านแม่ลาน
เกษตรบ้านแม่ลานนะคะแล้วก็ ที่เขากำลังอธิบายเรื่อง ปักแมวอยู่
ปักแมว
คือมันเป็นแบบ เหมือน เรียกว่าอะไรอ่ะ ที่เขาปักเองเขาจะให้เราปัก
ให้โชคไหม
อาจจะให้โชคต้องรอดู แต่ว่าเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามันปักยังไง ไปดูกันเลย
อันนี้เป็นปลาแมนดาล่า ศิลปะจากทิเบต อันนี้จะรู้สึกจะเป็นธาตุน้ำนะ
หรือว่าจะเอาตัวแทนทำก็ได้
เพราะว่าปลาอยู่ในน้ำ
เอาปลาไหม
อ้าว ปลาอยู่ในน้ำก็เลยเป็นธาตุน้ำ
ธาตุน้ำมันมีความพิเศษอะไรบ้าง
ครับ ก็จะเป็นธาตุทองเพราะมันสีทองเห็นไหม
อันนี้เต้นได้ไหม
เต้นได้ ธาตุทองซาว
ไหนลอง
ไม่เชื่อให้แตงโมเต้นได้
ย้อนเข้าไปเอามา อัปเดตนะครับอัปเดตคนเราอ่ะมันต้องมีสิ่งที่ไม่ถนัดกันบ้างเลยถ้ามันเก่งทุกอย่างก็จะเกินไป
เขาคือเสร็จแล้ว ก็ไปเลย ผมรู้สึกว่าคนมีความสามารถในด้านนี้นะ
นี่หนูทำแบบงงอ่ะเป็นวิธีที่ไม่ต้องเลยแล้วก็ลองสอนคนอื่นต่อ
แต่ถ้าตกงานก็ มาทำไหม ไม่ทำ มีทำแหละทุกคน อ๋อทำอย่างอื่น
ไม่ทำอย่างอื่นแล้วจะทำได้หมด
หนูก็เอามาต่อนี้เวลาสังเกตนะลูกเวลาเชือกเนี่ยได้เนี่ยมันฝั่งเนี้ยต้องได้ฝั่งนี้ตลอดหนูห้ามไว้ฝั่งนี้นะลูกเนี่ยมันจะไม่เป็นเส้นเดียวกัน ทำถี่แค่ไหนความสวยแค่นั้น
สวัสดีค่ะ คือตอนนี้เราพบเรื่องน่าเศร้าที่ จังหวัดแพร่อำเภอลอง
มาก คือเรา
พบเด็กมีปม
คือเด็กคนนี้น่าสงสารมากมันมีปมอ่ะ
ขอดูปมของเธอหน่อย
หนูโชว์ปมให้พี่ดูหน่อย
โตแล้วเราทำงานแล้ว
ปมจริงๆด้วย
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปจับปลาดุกกันนะ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางคันนาของ ไร่ที่นี่ เราก็กำลังจะเดินไปหาปลาดุกใน บ่อกันเขาบอกว่าปลาดุกอ่ะมันจะขึ้นมากินอาหารบนบก งงใช่ไหมงงเหมือนกัน <laughs> ไปดูกันเลย
ตอนนี้อยู่ที่ไหนกันครับคุณพ่อคุณแม่
บ้านเกษตรแม่ลานใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะเมีย
ใช่ครับใช่ครับพ่อใช่ครับ
แล้วเมื่อกี้ไปทำอะไรมาครับ
ก็ตะกี้เราพาเด็กๆนะ
มึงเป็นแม่
เป็นแม่ คุณ
เป็นพ่อ
โอเคโอเค เมื่อกี้แม่นะแม่เนี่ยพาเด็กๆเนี่ย แม่นาง พาเด็กๆเนี่ยไปทำปลาเนี่ย ที่เลี้ยงไว้เนี่ยจับขึ้นมาย้อมสี แล้วให้เด็กเนี่ยเอาด้ายถัก ตัวละ5 บาท10 บาทก็ว่ากันไปใช่ไหมพ่อ
ครับ
ครับ
อันนี้พ่ออะไรครับ
พ่ออู่ทอมสูตร ไอ้บีมาฟาร์มทั้งทีมึงรู้จักวัวปะเคยเห็นปะ
เออ
ภาษาอังกฤษนี่มึงพอได้ไหม
กูได้ว่ะเพื่อน
วัวภาษาอังกฤษว่าอะไรวะเพื่อน
cow
วัวตัวผู้
Cow man
วัวตัวเมีย
Cow woman
แล้วถ้าคาวบอยอะ
สวัสดีค่ะ กิจกรรมช่วงบ่ายของเรานะคะ เรามากันที่ร้านขนมเส้นน้ำย้อยอาหวังนะคะวันนี้เราจะมาทำน้ำย้อยขนมเส้นกัน ถึงแม้เราจะกินข้าววันมาแล้ว แต่ว่าเราก็ยังกินได้อยู่ดี เพราะฉะนั้นไปดูกันเลยว่าเราจะกินได้มากน้อยแค่ไหน3 2 1
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับรายการครัวคุณ เชิญดูได้ค่ะ
สวัสดีเจ้าวันนี้น้องอายนะก็จะพามาแบบยะหนุ่มเส้นเนาะอันดับแรกเราต้องต้มน้ำให้เดือดก่อนเดือดปุ๊บเราต้องเอาไม้หมุนน้ำให้มันเป็นวนๆก่อน หมุนเลยเจ้า
วนเนี้ย
โอเคพอน้ำมันเป็นวนๆจะอีแล้วเราก็บีบขนมเส้นลงไปเนาะ
วน
แล้วก็วนตามๆเจ้า
ช้า
หมด
พอบีบหมดแล้วก็รอให้มันลอยขึ้นมาเนาะ
ลอยแล้วเดี๋ยวพี่ตักสีเขียวให้นั่นเห็นไหมนั่นแหละ ขึ้นมาเลย
ลอยแล้วเราก็ตักขึ้นมา
มีข้าวโพดอีกนะ
ควักควักควักเลย
อ๋อทำเป็นกระจับ
ใช่คือกระจับแต่ภาษาเหนือเรียกว่าเงา
จับเป็นเงาจับเป็นเงา
จะเป็นเงา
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 อยู่คนเดียวก็เงา
ทำอะไรคนเดียวก็เงา
สองนิ้วอย่างนี้
เนี่ยอย่างก็เงาถูกบอก
ใช่
มันมาภาคนี้ได้ไงอะ
ไม่ใช่คนอีสานด้วยซ้ำอะ
คนใต้
ไหนอะคะทำอย่างนี้
อย่างนี้ใช่
ไอ้เละๆนี่เป็นเส้นที่มัน
ใช่มันเละแล้ว
นั่นเลยเพราะว่าใครทำ
สักคนหนึ่งอะ
มันไม่ใช่เซตเมื่อกี้นะพี่นะอ๋อหรืออยู่นี้
ไม่เป็นเป็นไหม
ได้อยู่
ได้อยู่แปลว่าได้
ช่วงเก็บความรู้ทันเวลา
อันนี้คืออะไรอะพี่
อันนี้ก็คือโทรศัพท์ฮัลโหลฮัลโหล
ไม่ใช่มึงอย่าเอาฮาดิเขากำลังจริงจังที่จริงแล้วมันคือหมวก
เอาเหรอ อันนี้น่าจะเป็นบัวรดน้ำนี่
แล้วไปคิดว่าเป็นอะไร
เฮ้ยใส่ได้ดิใส่ได้อันนี้อะไรอ่ะปืนเลเซอร์ปะ
ค่ะอันนี้อยู่ในช่วงเก็บความรู้เล็กๆนะคะคุณรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วบิ๊กไม่ได้มีชื่อว่าบิ๊กแต่มีชื่อว่า
ไม่เตรียมกูหน่อยเหรอ
คัด
อย่าโยนสดดิ
พี่ร้องไห้ทำไม
เสียใจ
บอกแล้วว่ามีอะไรก็คุยกันดีๆ
คุยกันแล้ว
รักในวัยเรียนก็เงี้ยเลยทุกคน
เหมือนจุดเทียนท่ามกลางสายฝน
แต่คุกกี้อะไม่สนพอเรากลางโลงจุดเทียน
ขอบคุณน้องลาเต้ที่ให้มาเรียนรู้ขนมเส้นน้ำย้อยอาหวัง